มีดเรานี่เหมือนปากกาเลย เป็นการดีไซน์ทั้งหน้าเนื้อภาพที่ออกไปลายเนื้อ พวกรสสัมผัสเนี่ยเราสามารถแยกออกมาได้จากมีดเราเลยว่าจะให้นิ่มมากน้อยแค่ไหน การไปปรุงแต่งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้บริโภคเอาไปเนี่ยจะเอาไปทำอะไรต่อ สวัสดีครับผมโอ๊ตนะครับ เป็นเจ้าของร้าน butcher ชื่อ Fresh Harvest Farm ครับผม โคขุนเนี่ยบ้านเราเนี่ยหลักๆเลยที่นิยมขุนนะครับจะมี3ประเภทหลักครับก็จะมีพวกสายพันธุ์ฝรั่งเศสก็จะเป็นชาโลเล่เนี่ยก็หรือพูดง่ายๆก็โคขุนโพยันคำ ครับก็คือไทเฟน ครับ และชนิดที่2ก็จะเป็นตัวแองกัสเนี่ยจะเป็นพวกสายพันธุ์อเมริกาละก็จะมา breed เลือดบ้านเราก็จะมีออกมาเป็นแบงกัสมั่งเพื่อให้อยู่ในโซนร้อนขึ้นมาได้อีกอย่างเงี้ยครับผม ถ้าจะไปสายมันแทรกเนี่ยก็จะมาเป็นพวกวากิวที่ได้ทั้งเนื้อนุ่มด้วยและไขมันที่ค่อนข้างนิ่มครับ คือเริ่มต้นเลยเนี่ยครับผมทั้งพี่ชายผมแล้วก็ญาติผมเนี่ย เป็นเกษตรกรเป็นรายเล็กๆอยู่ที่นครพนมพอผมได้มีโอกาสไปเห็นวัวสายพันธุ์ดีๆขึ้นมาเนี่ยเทียบเท่าของญี่ปุ่นหรือว่าคุณภาพเนี่ยไปร้านอาหารพอได้เนี่ยครับผมก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่า ถ้าเราเป็นทั้งเกษตรกรด้วยเป็นทั้ง butcher ด้วยเพื่อจะมา present ผลิตภัณฑ์ของใน กลุ่มเนื้อของเราเนี่ยมันน่าจะดีคือจะบอกว่า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความใส่ใจครับผมคือความใส่ใจที่เหมือนกับว่า ตื่นมาทุกเช้าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราต้องมองว่าวัวเราเนี่ยสังเกตว่ามันโตไปเท่าไหร่แล้ว ช่วงนี้ขาดวิตามินตัวไหนอาหารควรจะป้อนตัวไหนเข้าไปเพื่อให้วัวของเราเนี่ยสมบูรณ์มากที่สุดเราต้องใส่ใจถึงขั้นนั้นครับผม คืออย่างแรกเลยวัวนะครับตัวเนื้อเนี่ยเขามีเป็นกลิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว มีรสสัมผัสที่มันค่อนข้างชัดเจนเพราะเป็นเหมือนเนื้อตรงกลางที่ไม่สาบมากจนเกินไป ไม่เหนียวมากแล้วก็ไม่เละมากจนเกินไปผมว่ามันเป็นตัวกลางที่หลายคนทานเข้าไปแล้วรู้สึกได้อย่างเงี้ยครับ มันจะวัวเนี่ย ในแต่ละส่วนในแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันจะค่อนข้างชัดเจนในเรื่องรสชาติรสสัมผัส ครับผมและเวลาทานเนี่ยถ้าทานเนื้อที่ผ่านกรรมวิธีที่สมบูรณ์แบบมาจริงๆเนี่ยเราจะแทบไม่ต้องปรุงเลย สังเกตได้เหมือนกับ จะมีคำหนึ่งคือคำว่า butcher steak คือคำว่า butcher steak เนี่ยหมายถึงว่า เนื้อที่ผ่านกระบวนการบ่มซากมาแล้ว2อาทิตย์แล้วให้ butcher ตัดแล้วก็ทำแค่เกลือกับพริกไทยเพื่อให้ได้รสชาติเนื้อตรงนั้นออกมาจริงๆ เราพูดอย่างนี้ว่า คนญี่ปุ่นหลายคนชอบเนื้อเราเพราะว่าคนทานเนื้อจริงๆเนี่ยเขาจะรู้สึกถึงรสสัมผัสเขาจะพูดเลยว่าเขาชอบน่องลายเราเขาชอบสะโพกเราบอกอุ้ยส่วนพวกนี้มันคนไทยนี่ คือไปเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อไปเป็นแกงอย่างเดียวเลยนะแต่ญี่ปุ่นบอกเนี่ยรสชาติมันเข้มข้นมันออกนี้ มันได้กลิ่นถึงอาหารที่เขาเลี้ยงออกมาเนี่ยว่าเขาตั้งใจนะ part หลังของขาวัวทุกชนิดเนี่ยครับมันจะเกิดการขยับค่อนข้างเยอะเวลาการขยับค่อนข้างเยอะเนี่ยพวกกล้ามเนื้อพวกเส้นใยเนี่ยมันจะทำงานค่อนข้างเยอะมันจะทำให้เกิดความหยาบ แต่ด้วยความพิเศษของเป็นวัววากิวเนี่ย ไปจนถึงขาหลังเนี่ยปุ๊บเนี่ยถ้าเลี้ยงอย่างถูกวิธีนะครับผม ขาหลังมันยังมีความนุ่มและมีความเด้งความกรอบมันจะได้ทั้งกลิ่นที่เข้มข้นความนุ่มความกรอบครับไปในตัว ถ้ามองหาร้านเนื้ออยู่อยากจะแบบสัมผัสกับวากิวทั้งตัวทุกชิ้นส่วนนะครับผมก็ ที่ร้านเราเนี่ยก็มีให้ดูทุกชิ้นส่วน ถือว่าได้ทั้งแทบทั้งตัวยกเว้นเครื่องในแล้วก็จะได้สัมผัสกับ วากิวที่เลี้ยงโดยเกษตรกรกลุ่มเล็กๆที่ตั้งใจ ครับแล้วก็เป็นวากิวไทยวากิวแท้ๆจริงๆที่นี่ครับ